สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนค่ะ วันนี้นะคะโอ๊ตอยู่ที่ตึก SCB สำนักงานใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับกิจกรรมดีๆ แพ็กเกจดีๆ ของ 3BB รวมไปถึงคาราวานเราเชื่อมั่นใน 3BB ด้วย วันนี้เราจะมาจัดเต็มจัดหนักจัดแน่นกันแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอรวดเร็วทันใจ
ไม่ว่าเวลาจะนานนาน ความรักของฉันมันไม่เคยหวั่นไหว
เราอยากให้คุณนะคะเชื่อมั่นในแบรนด์ของเราจริงๆค่ะกับ 3BB นะคะผู้นำด้านอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงค่ะบอกได้เลยว่าวันนี้ใครที่บอกว่าไม่อยากจะติดเบอร์บ้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะทุกท่านใช้โทรศัพท์มือถือกันหมดแล้วบางคนบอกว่าติดเบอร์บ้านแค่ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วต้องเสียค่าเบอร์บ้านทุกเดือนทุกเดือนค่ะรวมปีหนึ่งพันกว่าบาทแต่วันนี้อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ค่ะที่ให้คุณมั่นใจกว่าแล้วก็เชื่อมั่นมากขึ้นค่ะกับ 3BB นั่นเองค่ะที่ให้คุณนะคะใช้อินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องง้อเบอร์บ้านและที่สำคัญเลยวันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากให้กับทุกท่านเลยนะคะที่ทำงานอยู่ที่นี่กับ SCB โดยเฉพาะเลยด้วยนะคะ
จะอยู่จะคอยเคียงข้างเธอจะไม่มีคำว่าช้าเกินไป
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ตั้งใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
ความรักไม่มีขัดสัญญาณ
ให้เธอได้รักและมั่นใจได้เสมอ
จะไม่มีคำว่าต้องรอ
สปีดให้เร็วเพราะว่ารักเธอ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ตั้งใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
อยากให้เธอรู้ ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
เต็มใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ
ใครที่สนใจวันนี้เรามีแพ็กเกจดีๆ มาแนะนำให้กับลูกค้าด้วย 10 เมกค่ะ ในราคา 590 บาทแล้วนะคะ วันนี้ 3BB ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งบริการที่แนะนำนะคะในรูปแบบไฟเบอร์ออปติกค่ะ ที่ตอบโจทย์ในด้านของ Triple Play อย่างสมบูรณ์แบบกับแพ็กเกจ 30 เมกค่ะ ในราคาสุดพิเศษ
ใจทรีบอแบ
1,200 บาทและใหม่ล่าสุด
น